สำหรับใครที่กำลังทำการตลาดอยู่บน Facebook นะคะ หรือว่าอยากที่จะทำคอนเทนต์ลงบน Facebook แล้วให้มีคนดูเยอะๆ เพื่อนๆจะต้องรู้เทคนิคนี้ค่ะ นั่นก็คือโพสต์แบบไหนที่ Facebook ชอบ โพสต์ที่ Facebook ชอบนะคะนั่นก็คือโพสต์ที่มีความยาวไม่มากเกินไป เพราะว่าเขามีอัลกอริทึมที่คอยจับอยู่ค่ะว่า ภายในช่วง 3-10 วินาทีแรกเนี่ยนะคะ พอโพสต์ของเราออกไปสู่สายตาคนดูเนี่ย คนดูเขามีโอกาสที่จะกดหยุดดูหรือเปล่า หรือว่าเขาเลื่อนผ่านไปเลย <laughs> ซึ่งคนสมัยนี้เนี่ยนะคะ พฤติกรรมในการดู Facebook เนี่ยไม่ได้เหมือนกับการดูทีวี ไม่ได้เหมือนกับการดูละคร คือไม่ได้มานั่งตั้งหน้าตั้งตารอดูว่าจะมีอะไรออกมาหน้า Facebook บ้าง แต่ว่าเขาใช้วิธีการเลื่อนเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยดูไปเรื่อยๆว่า มีอะไรขึ้นมาบ้างนะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ เพราะฉะนั้นนะคะโพสต์ของเราจะต้องดึงดูดความสนใจของคนดูให้ได้ภายใน3วินาทีแรกเลย ข้อแรกเลยนะคะที่เราจะทำได้นั่นก็คือ คลิปของเราจะต้องเข้าสู่เนื้อหาให้เร็วที่สุด ข้อ2นะคะอย่าให้คลิปของเรามันยาวมากเกินไป เพราะคนดูจะรู้สึกเบื่อได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ครูจะบอกนั่นคือข้อที่3นะคะ Facebook มีอัลกอริทึมนะคะในการจับว่าคลิปของเราเนี่ยคนดูแบบยาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ หรือว่าคนดูช่วงแรกแล้วเขาเลื่อนไปดูตอนจบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นโพสต์ที่คนเลื่อนไปเลื่อนเกลี่ยๆไปแล้วก็มาดูตอนจบตอนช่วงบางช่วงไงนะคะเขาก็จะให้คะแนนน้อย ซึ่งอันนี้นะคะไม่ใช่แค่เฉพาะ Facebook นะใน YouTube ก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปพยายามทำให้มันน่าสนใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อย่าไปทำให้มันเยินเยอะแบบว่า โปรยจั่วหัวมาว่า ในเรื่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีคำตอบสักทีจนเขาต้องเลื่อนดูไปว่าอ่ะตอนจบแล้วจะเฉลยปะเนี่ย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ไม่ work นะ อย่าทำนะ ต้องทำให้คลิปของเรามันน่าสนใจอยู่ตลอดเวลา แล้วโพสต์แบบนี้ล่ะ Facebook ก็จะชอบแล้วก็จะส่งออกคลิปของเราออกไปให้คนดูอีกเยอะๆเลย ถ้าใครนะที่พยายามทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาพวกนี้อยู่นะก็ทำคลิปให้น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปเราเนี่ยมันน่าสนใจแล้วดีที่สุดแล้วแต่ Facebook ไม่ส่งออกไปให้คนดูสักที อีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยได้นั่นก็คือการยิง ad นะคะ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการยิง ad ก็ inbox มาถามได้นะครูมีคอร์สสอนอยู่ แต่สินค้าของคุณจะต้องกำไรสูงนะจ๊ะ ถ้าเป็นกำไรแบบชิ้นละ 50 60 บาท 100 บาทอย่างเงี้ย ไม่เอานะครูไม่สอนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มครูไม่อยากให้คุณเสียเงินฟรีนะคะ โอเคสำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ ก็ช่วยครูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็ไปกดติดตามเพจครูบีลีฟเอาไว้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ